น้อง <laughs> วันนี้ก็ไปรับมาจากโรงเรียนแล้ววันนี้ครูบอกว่าเล่นทั้งวันไม่ยอมหลับอะค่ะปกติก็จะหลับก็มาก็ออกง่วงๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้งอแงอยู่หลังเวทีก็เล่นกับเพื่อนอีกก็ใช้พลังงานไปเยอะอีกอะค่ะ
เสื้อผ้าวันนี้ได้ออกแนวหวานเลยว่าคีปลุกหรือเปล่าคะ
มากไม่ เขาก็ตื่นเต้นกับเสื้อผ้านะตอนใส่อะเขาก็บอกว่ามะลิสวยเขาบอกอย่างนี้แต่ก็มีชมคนรอบข้างหมดเลยพี่ๆรอบข้างสวยคนนั้นก็สวยคนนี้ก็สวยมะลิก็สวย
แสดงว่าเขาค่อนข้างจะ
จริงๆนะ
happy กับชุดวันนี้
ใช่ใช่เขาบอกแม่สวยมะลิก็สวยอะไรอย่างนี้
แต่คุณแม่ต้องจูงมือตลอดเลย
ใช่เหมือนแบตเขาหมดอะวันนี้แต่ก็โอเคค่ะก็คงหลับเรียบร้อยแล้ว
เริ่มชินกับงานแฟชั่นแล้วเนาะน้อง
ก็จริงๆถ้าเขาคึกกว่านี้เขา ก็ปล่อยเขาเดินเขาก็เดินเองได้เพราะว่าเวลาเห็นพี่ๆเขาเดินอย่างเงี้ยเขาก็จะแอบแบบแอบจำแอบเท้าสะเอวแอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่บัวคะเดี๋ยวนี้รับงานที่โชว์ skill น้องมากขึ้นไหมไม่ใช่แค่โชว์ตัวเฉยๆแล้วต้องเดินต้องโชว์ความสามารถแล้ว
ก็เริ่มค่ะมีงานที่ มากขึ้นกว่าเก่าแต่ก็ต้องดูงานด้วยว่าน้องทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้เราก็จะแจ้งก่อนว่าคงทำไม่ได้นะคะแบบนี้
ยากขึ้นยังไงคุณแม่
ยากขึ้นเลย
ยากขึ้นก็ ให้ทำเหมือนแบบต้องแบบโชว์ตรงนี้นะไปตรงนี้เราก็จะบอกว่าไม่รับปากนะคะว่าจะทำได้ไหมคือมารีอ่ะเขาจะทำตามความรู้สึกเขาอะค่ะคือถ้า
ในระหว่างการรับงานของน้องมันน้องดูแบบเก่งขึ้นหรือมีแววอะไรมากขึ้นไหมพี่โบ
ก็ฟังขึ้นเวลาทุกครั้งที่โบจะทำงานโบก็บอกเขาว่าเดี๋ยวเราออกไปเล่นกันแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวเราเล่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะเขาก็โอเคเขาก็กินมีไฟกันเราทุกครั้ง
อย่างตอนนี้เน้นงานโฆษณาหรืองานอีเวนต์มากกว่า
อีเวนต์ก็มาเรื่อยๆนะคะโฆษณาก็มีมาบ้างก็อยู่ในระหว่างพูดคุยกันค่ะ
โฆษณาก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กอยู่เนาะ
กับเด็กก็มีกับคุณแม่ก็มีแบบ โชว์เดี่ยวกันก็มีแบบมารีงานแม่งานอะไรอย่างนี้เดี๋ยวต้องติดตามกันค่ะ
ธุรกิจแผ่นน้ำหอมของเราล่ะคะตอนนี้ดีโอ้โหแค่ไหนคะทำไม่ทันหรือยังไง
ชื่นใจมากขอบคุณนะคะแล้วก็ เวลาพี่จ๋ามาสั่งเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกแบบ พี่จ๋าพี่จ๋าอยากได้แผ่นน้ำหอมของหนูบางทีแบบโอนมาเกินอ่ะเราก็แบบไม่ใช่นะคะเขาบอกทราบค่ะว่าโอนเกินแต่ว่าอยากให้น้องเราก็ไม่รู้จะขอบคุณเขายังไงตอนนี้ก็ทยอยแพ็คของอยู่นะคะสำหรับพี่จ๋าที่จองมาตั้งแต่เดือนที่แล้วต้องใจเย็นนิดนึงอย่าโกรธกันนะเพราะว่าแพ็คของกันตี 3ทุกคืนเลยอ่ะแล้วก็โบก็ลงมือแพ็คเองด้วยไม่อยากให้รอกันนานค่ะ
อย่างล่าสุดก็เหมือนมีคลิปวิดีโอของป้าปูกับพี่ปินออกมา
กับพี่เปีย
เขาขับมาเขาแบบ จะทำยังไงดีพี่เอาเป็นคลิปดีกว่าแล้วเขาก็ไปคุยกับป้าปูกันสองคนแล้วมันก็จะมีสแกนอะไรของเขาอะค่ะแล้วบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวปิงกับป้าปูจัดการเองซ้อมกันอยู่หน้าบ้านนานมากแล้วก็แบบทำอะไรกันแล้วก็มีตากล้องในทีมงานก็เป็นตากล้องบอกพี่โบอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวจัดการให้ประมาณ10เทคได้ค่ะ10 <laughs> เทคได้แต่ก็ออกมาน่ารัก
หลายคนชมว่าเหมือนครอบครัวสหวงษ์สายเลือดนักแสดง
ก็ เล่นกันมากกว่าเราสนิทกันทุกคนมากกว่าค่ะทุกคนก็เหมือนญาติพี่น้องทีมงานของโบก็เป็นเด็กๆในหมู่บ้านที่เราโตกันมาตั้งแต่เด็กๆก็เอามาช่วยงานหมดเลยก็กลายเป็นว่าทุกคนก็เหมือนครอบครัวใหญ่ช่วยกันนะคะนอนดึกก็นอนดึกด้วยกันตื่นเช้ามาก็ลุยงานกันต่อ
ขายดีแบบนี้จะคิดจะขยายกิจการหรือให้ใครมาช่วยดูแลเพิ่ม
ไม่จริงๆที่โบวางแผนคือจะเป็นซีรีส์ออกมา
อืม
คือ4แบบ4ตัวเนี่ยก็คือจะหมดแล้วหมดเลยอะค่ะจะไม่ทำต่อแล้วก็อีกแบบอีกซีรีส์หน้าเนี่ยก็ติดต่อ
อ่า
อาจารย์ที่วาดรูป
อืม
ให้กับน้องรูปแรกไว้แล้วตั้งแต่น้องที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ ครูเขาก็วาดให้โบก็บอกว่าเดี๋ยวซีรีส์ต่อไปอะ
อืม
โบจองตัวครูไว้ก่อนเพราะว่าอยากให้ซื้อแผ่นน้ำหอมไปแล้วพอน้ำหอมมันหมดหอมแล้วแต่มันก็ยังมีคุณค่าเหมือนกับซื้อรูปภาพรูปมะลิ เราก็ได้ไปเก็บเป็นคอลเลคชันด้วย
แต่ก็ยังเป็นแผ่นน้ำหอมอยู่ยังไม่ได้ขยายกิจการไปอย่างอื่น
ใช่ใช่ ยังค่ะ
พี่โบนอกจากเป็นแผ่นน้ำหอมแล้วมันจะมีอย่างอื่นอีกไหมคะเพราะหลายคนก็มองว่าไอ้สัญลักษณ์มะลิมันดูน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
มีเรียกร้องกันมาแบบจะเอาเสื้อ มีผ้ากันเปื้อนที่ไปออกบูธก็มีผ้ากันเปื้อนขายไหมคะมีเสื้อขายไหมคะว่าเอาแผ่นน้ำหอมก่อนไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเดี๋ยวอาจจะมีแต่ว่าอยากทำอะไรก็อยากทำให้มันมีคุณภาพที่สุดนะคะก่อนที่จะเอามาให้พี่จ๋าได้ชมกัน
ตอนนี้งานออกบูธเยอะไหมคะถี่หรือยังเอ่ย
เดี๋ยวมีที่เมืองทองอีกค่ะน่าจะเจอกันเต็มๆเลย9 วัน
ยกกันไปทั้งครอบครัวเลยไหมคะ
ค่ะทั้งครอบครัว
ความถี่ออกงานกับน้องนิดนึงได้ไหมคะอย่างอาทิตย์หนึ่งนี่
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณครั้งถึง2
บ่อยไหมคะงานคู่
ครั้งค่ะหรือบางอาทิตย์ก็จะเว้นอาทิตย์ไปเลย
อ๋อเพราะว่าเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย็
ก เรียนด้วยแล้วก็ดูงานด้วยงานไหนไม่เหมาะสมกับน้องก็ขอแคนเซิลไปค่ะ
น้องได้ skill อะไรจากที่โรงเรียนมาบ้างไหมคะแม่
เยอะค่ะพูดแบบ
ใช่
ลิ้นจะพันคอกันอยู่แล้วบางทีพูดแบบ
พูดเก่งขึ้น
โอ้ bird อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ มะลิอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็มีศัพท์แปลกๆมาเราก็แบบใช้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีพูดไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม
เรื่องไปโรงเรียนไม่น่าห่วงแล้วเขาสนุก
ไม่น่าห่วงค่ะบางทีก็ไปชวนพี่ K2KT ย่องเป็นห้องครูใหญ่ ครูใหญ่ก็มาฟ้องบอกเนี่ยวันนี้ไปชวนพี่ KT มาอีกแล้วนะ
อืม
บอกให้แบบครูเขาก็ดูอยู่เขาก็แบบเพื่อนแบบ แล้วก็แบบให้ย่องมาแล้วก็ไปเปิดประตูห้องครูใหญ่แล้วก็ไปนั่งเล่นคอมเขา ครูก็แบบเอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ทะเลนตามเรื่องเขา
ถามถึงวันเกิดหน่อยพี่โบล่าสุดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ทำบุญให้พี่ปอค่ะ ก็ทุกปีก็จริงๆที่ผ่านมา ก็จะมีมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะตอนที่พี่ปอก็อยู่แต่สิ่งหนึ่งที่พิเศษก็คือ ก็จะได้ยินเสียงเขา ตอนเช้าก่อนทุกคนว่า Happy Birthday นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ปีนี้ก็ ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร
เหงานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเนาะ
รอนิดหน่อย
ก็เหงาเหงา แต่ก็ไม่เป็นไรก็ปีนี้ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดก็คงจะเป็นรอยยิ้มแรกที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็เจอ
ค่ะแล้วก็ได้บอกได้คุยกับเขาตามปกติเนาะ
ปกติก็ไปทำบุญให้เขาบอกว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้เขาอยู่ที่ที่สวยงามที่สุด
ค่ะมะลิมีร้องเพลง Happy Birthday ให้แม่ด้วยไหมคะ
ไม่มีก็ตื่นขึ้นมาพอเขาอาบน้ำแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วพี่ปูเขาก็เดินมาเขาก็แบบ เขาก็ยืนร้องเพลง Happy Birthday to you อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คงเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่สุดแล้วว่า
พี่ออโต้มีอะไรพิเศษให้พี่โบไหมคะ
ก็วาดรูปให้แล้วก็ถ่ายส่งมาทางไลน์อย่างเงี้ยค่ะรักแม่โบเดอร์อะไรอย่างเขาตามเรื่อง
โอเคครับ
ค่ะ